วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับที่มาของเซรุ่มแก้พิษงู และเซรุ่มแก้พิษสุนัขบ้าว่ากว่าจะได้มาซึ่งเซรุ่ม 1 ขวด ให้ทุกคนได้ใช้กันนั้น ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง สถานีเพาะเลี้ยงม้าและสัตว์ทดลองสภากาชาดไทยเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษาแห่งนี้ อยู่ในความดูแลและรับผิดชอบของสถานเสาวภา สภากาชาดไทย มีลักษณะเหมือนฟาร์มม้าแบบครบวงจร ภายในพื้นที่ของที่นี่มีการจัดการตั้งแต่การดูแลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การผสมพันธุ์ เพื่อให้ได้ลูกม้าในจำนวนที่เพียงพอต่อการผลิตเซรุ่มในรุ่นต่อๆไป ม้าที่เราจะนำไปทำเซรุ่มได้นั้นต้องเป็นม้าที่โตเต็มวัย อายุตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปกติแล้วเราจะใช้งานม้าประมาณ 15 ปี แต่บางครั้งอาจจะใช้งานมากกว่านั้น หากม้ามีสุขภาพที่ดี และให้ภูมิคุ้มกันต้านพิษงูที่สูง สำหรับม้าที่ปลดระวางจากการผลิตเซรุ่มแล้ว เราก็ยังคงดูแลตลอดอายุขัย ไม่ว่าม้าจะสุขภาพดี เจ็บป่วย หรือพิการ
สถานีเพาะเลี้ยงม้าและสัตว์ทดลองนะครับ เราเปรียบเสมือนฟาร์มม้าที่เราเลี้ยงม้าไว้นะครับ เพื่อใช้ในการผลิตเซรุ่มเป็นหลักนะครับ เรามีการผลิตลูกม้านะครับคือมีการผสมพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ที่นี่เอง แล้วก็คัดเลือกลูกม้านะครับ ให้ระยะเวลาการเติบโตที่เหมาะสมในการไปทำเซรุ่ม เราใช้ม้าที่มีอายุประมาณ 4 ปีนะครับ เป็นระยะที่เขา mature นะครับเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ ม้าที่เราคัดมานั้นต้องมีสุขภาพที่ดี มีการปลอดโรคนะครับ เรามีการตรวจโรคต่างๆในม้า แล้วก็มีการตรวจสุขภาพม้านะครับ ทั้งประจำปีและประจำวันนะครับ
หลังจากที่เราฉีดกระตุ้นภูมิจนกระทั่งม้ามีระดับภูมิคุ้มกัน แอนติบอดีไทเตอร์ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว สัตวแพทย์จะตรวจสุขภาพม้าทุกตัวก่อนทำการเจาะเก็บเลือด ม้าที่มีสุขภาพดี จะนำมาเจาะเลือด แล้วแยกเอาเฉพาะส่วนพลาสมาดิบ crude plasma มาใช้ในการผลิตเซรุ่ม ส่วนเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวจะถูกถ่ายคืนให้กับม้าตัวเดิม
เมื่อเราได้ม้ามาแล้วเราก็นะครับเตรียมโปรแกรมการฉีดกระตุ้นในม้านะครับเราจะทำการฉีดกระตุ้นม้าถ้าเราต้องการทำเซรุ่มแก้พิษงู ชนิดใดแล้วก็เลือกแอนติเจนหรือที่เราเรียกว่าเป็นโปรตีนหรือพิษงูตัวนั้นฉีดกระตุ้นเข้าไปในม้า นะครับถ้าเป็นเซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเราใช้วัคซีนในการฉีดกระตุ้นม้าเมื่อเราฉีดกระตุ้นม้าไปแล้วเราก็จะมีระยะเวลาให้เขาพัก นะครับเพื่อจะสร้าง แอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันต่อแอนติเจนที่เราฉีดเข้าไป นะครับเมื่อถึงระยะเวลาที่เรา กำหนดไว้แล้วเราก็จะเอาม้าตัวนั้นมาทดสอบ นะครับว่าแต่ละตัวมีภูมิคุ้มกันผ่านเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้หรือไม่ นะครับถ้าผ่านแล้วเราก็จะนำมาเจาะ ม้าในวันต่อไป การเจาะม้าเราจะเจาะในรูปแบบที่เป็นพลาสมา นะครับเก็บเอาพลาสมาส่วนที่มีโปรตีนที่เราต้องการคือตัวอิมมูโนกลอบูลินเอาไปใช้ผลิตทำเซรุ่ม ส่วนเม็ดเลือดแดงเราจะกลับคืนตัวม้านะครับเพื่อให้เขาลดความบอบช้ำสามารถฟื้นตัวและเจาะเขาได้ จำนวนครั้งที่มากขึ้นครับ
ภายในตัวพลาสมาดิบที่เราได้มานั้น นอกจากจะประกอบด้วยอิมมูโนโกลบูลินที่จำเพาะต่อพิษหรือเชื้อที่เราต้องการแล้ว ยังมีโปรตีนอื่น ๆ ที่อาจทำให้เกิดการแพ้ได้ เช่นอัลบูมิน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องนำมาผ่านกระบวนการพลาสมาพิวริฟิเคชันเพื่อให้ได้เซรุ่มบริสุทธิ์ที่มีประสิทธิภาพสูง และเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุด ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการปรับความเข้มข้นและความเป็นกรดด่าง กระบวนการ dry freezing และบรรจุลงขวดพร้อมใช้งานต่อไป แรกเริ่มเดิมทีนั้น สถานเสาวภาสภากาชาดไทย จะเน้นผลิตเซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และเซรุ่มแก้พิษงูแบบเดี่ยว monovalence ได้แก่ งูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูทับสมิงคลา งูกะปะ งูเขียวหางไหม้ และงูแมวเซา แต่หลังจากที่พบปัญหาว่าอาการของผู้ป่วยที่ถูกงูพิษแต่ละชนิดกัดนั้นคล้ายคลึงกันมาก ทำให้แพทย์ระบุชนิดงูได้ยาก ซึ่งเป็นการเลือกใช้เซรุ่มที่ล่าช้าหรือไม่ถูกต้อง จึงเป็นที่มาของการคิดค้นเซรุ่มแก้พิษงูแบบรวมพิษงูหลายชนิด Polyvalence ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว
ที่สถานเสาวภานะครับเราผลิตเซรุ่มในรูปแบบที่เป็นแก้พิษงูแบบเดี่ยว นะครับคือหมายถึงเรามีเซรุ่มแก้พิษงูถึง7ชนิด ขณะเดียวกันเราก็มีเซรุ่มแก้พิษงูที่เรารวม นะครับในกรณีที่หมอไม่สามารถวินิจฉัยว่าเป็นงูอะไร เช่นจงอางหรือเห่า เราก็จะรวมเป็นแต่ละชุดนะครับ ชุดที่ 1 เป็นพิษต่อระบบประสาท ก็หมายถึงว่าเซรุ่มนั้นสามารถแก้พิษงูได้ทั้งจงอาง นะครับ เห่าสามเหลี่ยมและทับสมิงคา อีกชุดหนึ่งคือเซรุ่มแก้พิษงูต่อพิษที่มีต่อระบบโลหิต ก็จะแก้พิษงูได้ทั้งเซรุ่มเป็นเซรุ่มแก้พิษงูของงูกระปะ แมวซาวแล้วก็เขียวครับ นอกจากนี้เรายังมีการผลิตเซรุ่มนะครับ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า นะครับ
เซรุ่มแก้พิษงูแบบรวม หรือแก้พิษงูหลายชนิดในขวดเดียวกันนี้ เราจะแบ่งเป็นเซรุ่มแก้พิษงูที่มีผลกับร่างกายต่อระบบประสาท ได้แก่งูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูทับสมิงคลา และอีกประเภทหนึ่งเป็นเซรุ่มแก้พิษงูที่มีผลกับร่างกายต่อระบบเลือด ได้แก่งูกะปะ งูเขียวหางไหม้ และงูแมวเซา ซึ่งปัจจุบันเซรุ่มแบบนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะแค่1ขวดก็สามารถแก้พิษงูได้ถึง 4 ชนิด แต่การผลิตนั้นยุ่งยากมาก เนื่องจากต้องเอาพิษงูหลายชนิดมาผสมรวมกันก่อนฉีดเข้าไปในม้า พิษงูเหล่านี้จะมีการกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันที่ต่างกัน เราต้องทำให้เซรุ่มมีค่าในระดับที่ไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้เหมือนในเซรุ่มเดี่ยว แล้วต้องมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอต่อการรักษา และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว ปัจจุบันเซรุ่มที่ทางสถานเสาวภาผลิตออกมานั้น เรียกได้ว่าครอบคลุมชนิดงูที่พบบ่อย ให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ และยังผลิตได้เพียงพอกับความต้องการมากขึ้น อย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่านอกจากพิษงูแล้วยังมีโรคอื่นๆ ที่ต้องการเซรุ่มหรือวัคซีนเพื่อป้องกันโรคเช่นเดียวกัน สถานเสาวภาสภากาชาดไทยจะยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามภารกิจด้านการผลิตและประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ยาชีววัตถุเพียงพอสำหรับใช้ในประเทศ และสามารถจำหน่ายให้ต่างประเทศ อีกทั้งสนองพระปณิธาน เพื่อปิตุภูมิ เพื่อวิทยา เพื่อมนุษยชาติ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงสถาปนาสถาบันแห่งนี้ตลอดไป